DD Plus DD Plus เซตอนต้องมีปลูกแล้วรวยปลูกแล้วปังชีวิตดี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 
ดีดีพัดครับ
อ๋อมีแค่ใช่เยอะนี่นะ
ครับใช้นิดเดียวครับเพราะว่ามันเป็นแบบเข้มข้น
อืม
ของผมปกติจะเป็นแปรงราดไปเลยครับ
อ๋อ
กลับมาที่เดิมครับ ต้นที่ แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5ต้นที่1 2ต้นที่3นี่ครับ กับ DD Plus วันนี้วันที่29ครั้งที่แล้ว เรา ทาไปวันที่15ใช่ไหม15มิ
14 14
อ๋อ14มิถุนาครับก็ประมาณ15วัน ครับอ่ะเดี๋ยวหน่อย ปลูกอย่างอื่นได้ไหมครับ ได้แล้วนี่ชุ่มๆเดี๋ยวมาประมาณ4ครั้งนะครับเห็นเขาว่าประมาณ 4ครั้ง
อ๋อเราว่าที่คลาย
ใช่ก็คือทางนู้นอ่ะออกก็ออกปกติแหละแต่ว่าทางนี้ที่มันไอ้นี่ก็มันก็จะ กรีดต่อได้เรื่อยๆ
วันนี้นะคะมาทาที่เดิมค่ะ แถวที่ 5 ต้นที่ 3 ค่ะ 2 3 แล้วก็อันนี้เป็น ไม่เห็น
ในหน้านวลดีแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ
อืม มาครับ
ต้นที่
ต้นที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้า ต้นที่สามเหมือนเดิม ต้นเดิม
นี่นะคะ วันนี้วันที่ 7 เราจะลองดู
ออกกันเลยเนาะ
เฮ้ย ออก ออกนะคะทุกคน
นั่นออกออกออก
ตามปีนะ
ออกออก ออกดีออกดี
ทุกคนหลังจากทาไปครบคอร์สนะคะออกค่ะ หลังจากที่หน้ายางตายแบบดำสนิทเลยนะคะ ในครั้งแรก ออกนะคะ คุณลุงเจ้าของสวนกรีดเองค่ะ
ไอออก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 
อุ้ยสวยมากสวยมาก
โอ้โอ้เออไม่ละ ดีอ่ะ
ดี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  สวยมากเลยนะคะ จากที่หน้ายางตายนะคะ ทาไม่กี่ครั้งก็คือ ออกนะคะ ทุกคนสวยมาก
ออก
ออกเยอะอยู่นะ
ออกดีออกดีออกดี
สุดยอดเลยค่ะ DD Plus นะคะ ใช้ได้ผลใช่ไหมคะคุณลุง เยี่ยมเลยค่ะ คุณลุงคะก่อนหน้านี้คือตอนมันตายหน้ายางตายก็กรีดไม่ออกใช่ไหมคะ
ไม่ออกไม่ออกก็กรีดไม่ออกน้องแกได้เหลือนไปตัดปลานูพอเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันไม่ออกเนี่ยพอรู้มาท้ายก็โอเค
อ่าค่ะ ตอนแรกตรงนี้ตายใช่ไหมคะคุณลุงก็เลยย้ายมากรีดฝั่งนี้ใช่
เออตายตาย นั่นแหละยายไปนาน
ค่ะแล้วเรา
อืม
ก็เลยมาลองกรีดดูหลังจากที่ทาครบไปนะคะก็ออกค่ะ
เนี่ยพอท้าถึงก็ออกดีอ่ะ
ออกดีมาก
อืม
สุดยอดเลยค่ะใช้ได้ผลนะคะ
DD Plus DD Plus เซตอนต้องมีปลูกแล้วรวยปลูกแล้วปังชีวิตดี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 